ส่งงานติดตั้ง ประตูอัตโนมัตินะครับ รางรุ่น BS-125 นะครับ เข้าออกด้วยสวิตช์กด แบบไร้สายนะครับ ติดตั้งที่ กาญจนาภิเษกนะครับ การลำนอย ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ชุดนี้ชุดที่ 1 นะครับ ส่งงานติดตั้งประตูอัตโนมัติ รุ่น BS-125 เข้าออกด้วยสวิตช์กดไร้สาย วิทยาลัยการหนองจอกครับ อันนี้เป็นชุดที่ 2 นะครับ ส่งงานติดตั้งประตูออโต้นะครับ รางรุ่น BS-125 ติดตั้งที่การลำนอยครับ ชุดนี้ชุดที่ 3 นะครับ ส่งงานติดตั้งประตู อัตโนมัติ รุ่น BS-125 ติดตั้งที่การลำนอยครับ ชุดที่ 4